คอมเซ็ตสเปคโคตรแรง ลื่นจัดอื้อหือ
ห้ามอะไรเยอะแยะ นี่ก็แรงเหมือนกัน
เฮ้ย นี่จะบวกใช่ปะดูสเปคก่อน นี่ Intel Core Ultra เก้า
นี่ก็ Intel Core Ultra เก้า
และนี่ NVIDIA RTX ห้าศูนย์แปดศูนย์ ของหายาก
ก็หาไม่ยากนะ ทางนี้ก็มี
ไม่ยอมแพ้หรอก
ยอมฮะ เพราะคอมเครื่องนี้ สร้างพิซซ่าได้ ได้กินพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน ชีส เน้นๆอืมอืม
ได้ ได้ได้ไงอ่ะ
ที่แอดไว้ อืมอร่อยพอ อืม
Advice Plus แลกแต้มฟินทุกไลฟ์สไตล์กับร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และส่วนลดสุดคุ้มที่ร้าน Advice สมัครปุ๊บ รับแต้มปั๊บ และยังได้ลุ้นแต้มเป็นล้าน สมัครง่าย Advice Plus ที่ Advice เท่านั้น
Advice Plus บวกกันไว้ได้มากกว่า
บวกกันไว้ได้มากกว่า